คำใหญ่ๆโตๆ
เป็นยังไงครับ รสชาติ สวัสดีครับพี่ท็อป
สวัสดีครับ ตอนนี้นะคะเราตามวัตถุดิบอยู่
จ้าเอ๋สวัสดีครับ พี่ท็อปทำอะไรวันนี้ ฮะ
ทำเมนูอะไรนะพ่อ
ทำอะไรลูก
ผัดกะเพราทะเล
ไหนอันนี้คือ ตำพริกเหรอ
ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวกลัวพริกกระเด็นเข้าตา
โอ้โห
กระเทียมด้วย เดี๋ยวร้องไห้
กะเพราอะไรเนี่ยมีอะไรบ้าง
กะเพราทะเล
มีหมึก
หมึก
กุ้ง
กุ้ง
มีหมึกกับกุ้งเหรอ โอ้โห
แล้วก็ไข่ดาว
อันนี้เป็นใบกะเพราใช่ไหม
ทะเล กะเพราเอ้ยกะเพรากะเพราเกือบทะเล
แล้วก็ น้ำจิ้มโคตรแซ่บ
เกือบจะเป็นทะเล
จะอร่อยไหมเนี่ยอร่อยไหม
แน่นอนครับฝีมือพี่ท็อป
เหรอ
อร่อยอยู่แล้วอันดับหนึ่งของโลก
เหรอ คุยอีกอะ ตอนนี้ใส่น้ำมันเลยครับ พอแล้วลูกพอละโอเค โอ้โห
รอน้ำมันเดือดกันครับน้ำมันร้อนก่อน
บอกเมนูด้วยครับ ว่าอะไรยังไง
กะเพรากุ้ง
เทลงไปเบาๆนะครับกระเด็นนะลูกต่ำๆหน่อยครับคนเก่ง
โอ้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 เอาหมึกไหลหมึกไหลหมึกไหลเอาหมึกไหลหมึกไหล
ใส่หมดเลย อ่า จัดการเลย
นี่นะครับ ก็จะเสร็จ ตำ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  เริ่มเลยนะครับต่อ
เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่นะครับ ใส่
เดี๋ยวเอากุ้งมาหักออกนะครับ กุ้งที่สุกแล้วนะครับส่วนนี้นะคะเมื่อ
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อน
กี้เรา ต้มก่อนใช่ครับ ใช่ครับ
สองช้อน
โอเค
เริ่มเอาเปลือกออกก่อนนะครับ
เสร็จแล้วนะครับก็ใส่ ซอสหอยนางรมตามแม่ครัว
แล้วเราก็ต้องหั่นนะครับหั่นตรงนี้นะครับหั่น
ใส่ไปทั้งหมดนะครับ 2 ช้อน
น้ำมัน
สองช้อน
นะครับนี่นะครับแล้วเราก็ต้อง
เสร็จแล้วนะครับก็คนต่อนะครับ
ทอดกุ้งสุดท้ายนะครับ Nope.
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับจะได้เครื่องปรุงมัน กระจายไปทั่วหมึกกุ้งของเรานะครับจะได้ไม่อร่อยนะครับ
รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราจะต้อง ใส่ซอสมะเขือเทศก่อนนะครับใส่ซอสมะเขือเทศก่อนครับ
ปลามั่ว
แล้วเราก็หั่น
คนไปเรื่อยๆก่อนจะสุก
ให้เหลือแป๊บนึง
แล้วเราก็ต้องเอาไปใส่ตู้เย็นนะคะแล้วเราก็ต้องตำส้มตำกันนะครับแล้วเราก็ต้องเอาแล้วเราก็ต้องเอาอันนี้
โอเคเอาไปก่อน
แล้วเราก็ต้องเอาอันนี้ไปเทนะคะ
ต้องชิมไหมเนี่ย ต้องชิมไหมครับ
ต้องทอดเลย
อู้ฮันแน่มองมันน่ากินใช่ไหมล่ะ
ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอน
ขั้นตอนต่อไปนะครับพอใกล้สุกก็ต้องใส่ใบกะเพรา
น้ำตาลใส่ไปยัง
ใบกะเพรา
แล้วเราก็ต้องหักพริกนะคะ
เพื่อส่งกลิ่นหอมและดับความคาวนะครับ ใส่เข้าไปเลย
Nope.
ชิมสิครับ ร้อนนะลูกเปล่าก่อน <laughs> ไง เป็นไง
กลมกล่อม
กลมกล่อมเหรอ
เผ็ดนำแล้วก็ตามด้วยหวาน
โอ้โห
แล้วก็แบบ เปรี้ยวๆเค็มๆผสมกัน
เรื่องเกมผสมกัน
ก็มีอีกไงมีอีกใบนึงมาใส่ดิ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ทำมาสิ
ปิดไฟเลย ปิดแก๊สก่อนครับ
แก้นะคะ
เสร็จแล้วครับผัดกะเพรากุ้งกับปลาหมึกของพี่ท็อป
ฝีมือตัวเองเลยนะเนี่ย
ตอนนี้ก็ พร้อมรับประทานแล้วครับ ไหนให้พี่ท็อปชิมสิครับ
จังหวะนี้นะครับตักกุ้งเลยหนึ่งตัว
ไหนดูกุ้งหน่อยสิครับโอ้โหไหนดูสิเนี่ย
ตัวใหญ่มากเอ้ยเราเล่นนะครับ
โอ้โห มีไข่ดาวด้วยนะครับ
ไข่ดาวนี่แบบ ไข่แบบลาวาจะแบบ
ชิมสิครับ
มีเดียมเลยอะนะครับ คำใหญ่ๆโตๆ
เป็นยังไงครับ รสชาติ บรรยายหน่อยสิครับ นิ่ง
ครับครับครับ
ยังไงครับ
รสชาติจะออกแบบ เปรี้ยวๆเผ็ดๆเค็มๆนิดหน่อยแล้วก็ตามด้วยหวานครับ
เหรอ
ก็กลมกล่อมนะเนี่ย
ฝีมือตัวเองเลยนะเนี่ย ฝีมือตัวเองใช่ไหมเนี่ย
ยิ่งกินกับไข่ยิ่งอร่อย
กินกับไข่ยิ่งอร่อย ฝีมือพี่ท็อปเลยนะเนี่ย
ได้ประโยชน์ด้วย
ได้ประโยชน์
ต่อไปนะครับเป็นหมึกนะครับ
หมึกหน่อยครับหมึกหน่อยครับ
กินกับน้ำผัด
อือหือ อือหือ
เราจัดระเบียบไข่กัน
มีไข่ดาว เยิ้มด้วย
นี่นะครับนี่นะครับ นี่หมึกเต็มปากเต็มคำ
<laughs> ฟินไหมอ่ะหน้าเคี้ยวแบบ ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลย
คือมันแบบอย่างเงี้ย คุณหมอ
อย่างนี้ใช่ไหมโอเค เยี่ยม ขอตัวไปกินก่อนนะครับ
ขอบคุณนี้นะไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมมากินกันนะครับ